อโมริมจัดหนักแข้งผีเสียบอลง่ายทำเกือบตายเจ๊าท็อฟฟี่ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ากดดันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ของรูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ดูเหมือนว่ายังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอเมื่อล่าสุดพาทัพปีศาจแดงทำได้แค่ไล่ตามตีเสมอเอเวอร์ตันแบบเกือบเอาตัวไม่รอดด้วยสกอร์สองประตูต่อสองเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวนะครับเอเวอร์ตันได้ประตูออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกจากเบโต้นาทีที่สิบเก้าและอับดุลลายดูกูเล่นาทีที่สามสิบสามก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะมาตามตีเสมอได้ในครึ่งหลังจากฟรีคิกของบรูโน่แฟร์นัล และลูกยิงของมานูเอลอูกาเต้นาทีที่แปดสิบ หลังจบเกมรูเบนอโมริมกล่าวถึงผลงานอันน่าผิดหวังของลูกทีมในเกมกับเอเวอร์ตันว่า มันชัดเจนจริงๆเราจำเป็นต้องคว้าสามแต้มเราจำเป็นต้องเอาชนะในเกมทั้งหมดที่เหลืออยู่ส่วนสิ่งที่น่าผิดหวังก็คือเราเสียบอลกันง่ายเกินไปทั้งที่ไม่ได้ถูกกดดันอะไร และเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราควรต้องทำ จากผลเสมอนะครับในเกมล่าสุดทำให้อโมริมมีสถิติและค่าเฉลี่ยที่ย่ำแย่เอามากๆกับการคุมทัพปีศาจแดง โดยคุมทีมในลีกไปแล้วทั้งสิ้นสิบห้าเกมชนะเพียงสี่เกมเสมอสามและแพ้ไปแล้วถึงแปดเกม เก็บไปทั้งหมดสิบห้าคะแนนจากทั้งหมดสี่สิบห้าคะแนนนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ในการชนะของรูเบนอโมริมกุนซือคนล่าสุดของทีมชาวโปรตุเกสที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากการคุมทีมสิบห้านัดในเกมลีกนะครับ ขณะที่กุนซือที่มีเปอร์เซ็นต์คว้าชัยชนะสูงที่สุดก็คือโชเซ่มูรินโญ่ที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีมเก้าสิบสามนัด ส่วนโอเล่กุนนาโซชาอดีตผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ครับเรื่องดีๆปีศาจแดงก็ยังพอมีให้เห็นจากเกมบุกเยือนเอเวอร์ตัน นั่นก็คือฟอร์มของพาทริกดอกูวิงแบ็กตัวใหม่ที่เติมเกมขึ้นลงอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญนะครับสร้างโอกาสในการครอสบอลได้พอสมควร เริ่มมีจังหวะการเล่นที่ดีให้เห็นเรื่อยๆ โดยสถิติของโดกูในเกมกับเอเวอร์ตันครับแท็กเกิลชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล แปดสิบเก้า ครั้งผ่านบอลเข้าเป้า สี่สิบสี่ ครั้ง ชนะการดวลในภาคพื้นดิน แปด จาก สิบเอ็ด ครั้งการแย่งบอลคืน แปด ครั้งเคลียร์บอล หก ครั้งและครอสบอล สี่ ครั้ง สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่สิบห้าของตารางคะแนนจากการเก็บไปสามสิบแต้มจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดโดยโปรแกรมนัดต่อไปจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับมืออิปสวิชทาวน์ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้พี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ